คิดว่าฝึกจิตดีแล้วแต่พอแม่เสียจิตตกเป็นอาทิตย์เลยต้องฟังให้มากฟังให้มากขอรับปฏิบัติให้มาก ปฏิบัติให้มากละทิ้งให้มากการฟังมากไม่ช่วยอะไร นะช่วยให้ประดับปัญญาแต่ถ้านำ สิ่งที่ฟังไปปฏิบัติไม่ได้เนี่ยมันจะไม่ช่วยเพราะนั้นการฟังเนี่ยแต่เราไม่ไปปฏิบัติตามไม่ไปทิ้งอารมณ์ มันจะไม่ช่วยอะไรเลยเวลาอารมณ์กระทบอะไรปุ๊บเนี่ยเราจะทิ้งอารมณ์นั้นไม่ได้ เพราะนั้นสำคัญอาจารย์จะเตือนเสมอว่าพยายามอย่าฟังอย่างเดียว ฟังมากเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วแต่อย่าลืมปฏิบัติด้วย มาพยายามทิ้งอารมณ์ฝึกทิ้งอารมณ์ เสียนานแล้วเหรออาจารย์เสียใจด้วยนะ ตั้งใจ ระหว่างนี้ก็เจริญเมตตาเผื่อแม่เขาไปถ้ามันยังคิดยังจิตตกอยู่ แล้วก็อุทิศส่วนกุศลเจริญเมตตาเผื่อเขาไปอยู่ในภพภูมิใดก็ขอให้ได้รับบุญกุศลที่เราทำแต่ที่เราสร้างเหตุปัจจัย นะขอให้ไปเกิดในภพภูมิที่ดีหรืออะไรก็แล้วแต่เราจะทำบุญอุทิศทานอุทิศให้เสมอ เขาจะอยู่ในภพใดภูมิใดขอให้เขามีความสุขพ้นจากความทุกข์ นะ ดังนั้นการตายมาเป็นธรรมดาการเกิดก็เป็นธรรมดาเราเองก็ตายเขาเองก็ตายให้เราพิจารณาในความตายตรงนี้ให้ดี เอาทุกข์มาพิจารณาว่าเราเกิดมาเนี่ยเราไปอุปทานในแม่เราเนี่ยเราจึงยึดมั่นถือมั่นในความเป็นแม่ เมื่อวันหนึ่งแม่ไปจากเราเพราะเราไม่คิดว่าแม่จะไปจากเราเราก็เลยเกิดความทุกข์ใจความทุกข์เห็นไหมต้นเหตุจากการที่เราไปยึดมั่นถือมั่นในแม่เราว่าเป็นของเรา เมื่อแม่และเมื่อเราสูญเสียแม่ไปเราจึงเกิดความทุกข์เนี่ยพิจารณาแบบนี้ไปเรื่อยๆ <coughs> นะ ค่อยๆพิจารณาไปอาศัยเหตุปัจจัยตรงนี้ในการพิจารณา ความคิดความเศร้าหมองเรื่องแม่มาปรากฏขึ้นมาพิจารณาทำเข้าไปเลยว่าเราทุกข์แบบนี้ได้เพราะอะไร เราทุกข์ได้เพราะเราเกิดมาใช่ไหมเราทุกข์ได้เพราะเรารักตัวเองใช่ไหม ไม่ใช่ว่าเรารักแม่เพียงอย่างเดียวนะเรารักตัวเราเองด้วยการรักแม่นะเป็นการตอบสนองต่อความรู้สึกหรือความต้องการของตัวเราเอง ดังนั้นเราจึงรักตัวเราเองเราจึงมีอุปทานในตัวเราเองเมื่อเรามีอุปทานในตัวเราเองเราต้องการตอบสนองต่อความรัก นะกับบุคคลที่มีบุญคุณต่อเราหรือกับคนที่เลี้ยงดูเรามากับความสัมพันธ์ที่เขาเคยมีกันมากับเรา เราจึงไปยึดมั่นถือมั่นในบุคคลนั้น ว่าบุคคลนั้นจะเป็นต้นเหตุในความทุกข์หรือความสุขให้แก่เรา เมื่อวันหนึ่งเนี่ยบุคคลนั้นเนี่ยพรากจากเราไปเนี่ย ก็เลยเป็นต้นเหตุต้นเงื่อนต้นปลายที่ทำให้เราเกิดความทุกข์ เพราะสิ่งที่เราไม่คิดว่าจะพรากไปจากเราเนี่ยกำลังเสื่อมไปจากเราแล้ว มันจึงทำให้เราทุกข์ ของอันน่าพอใจกำลังเสื่อมไปจากเราแล้วเราจึงเกิดความทุกข์ ทุกข์นี้เกิดขึ้นได้เพราะเรายึดหากเราไม่ยึดเราก็ไม่ทุกข์ แต่เพราะเหตุปัจจัยด้วยความไปยึดมั่นถือมั่นในความเป็นตัวเป็นตนของเราเองว่าแม่คือความสุขของเรา ว่าแม่คือความพอใจของเรา ว่าแม่คือความรู้สึกดีๆต่อเรามันจึงเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้เราทุกข์ใจ ต้นเหตุที่แท้จริงคือการที่เราไม่รู้ว่าแม่นี้ยึดไม่ได้ พอแม่เกิดมาก็ตาย เราเกิดมาก็ตายแม่ของแม่เกิดมาก็ตายแม่ของแม่ของแม่เกิดมาก็ตาย เราเห็นมาไม่รู้กี่ลำดับขั้นแล้วว่าแม่ทุกคนต้องตายจะเป็นแม่ใครก็ตามจะสูงจะต่ำแค่ไหนแม่นั้นก็ต้องตายพ่อนั้นก็ต้องตาย แต่เราก็ยังไปอุปทานยึดมั่นถือมั่นในความเป็นตัวเป็นตนมันจึงทำให้เราทุกข์ใจเนี่ยพิจารณาเห็นแบบนี้ไปเรื่อยพิจารณาในใจเรานี่แหละพิจารณาไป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  เดี๋ยวการยึดมั่นถือมั่นพวกนี้มันจะค่อยๆถอนออกแล้วความทุกข์ใจในใจเรามันจะค่อยวางลง <coughs> ในอสังขตะมีดวงจิต ที่นิพพานแล้วไหมครับ ดวงจิตไม่มี อสังขตะคือสภาวะธรรมที่นิพพานปรินิพพาน คำว่าว่างไม่มีคำว่ามี ความว่างมีไหมความว่างมี มีความว่างไงแต่มีจิตไหมไม่มีจิต เมื่อปรินิพพานแล้วดับทุกอย่างไม่เหลืออะไร คนรู้จักเป็นโรคประสาท นอนให้รถไฟทับตายต้องทำบุญใดเขาถึงได้รับ เหมือนกัน ทำได้หมดอะอะไรก็ได้มันจะตายแบบไหนมันก็ได้รับได้ทั้งนั้นถ้าเขาไปเกิดในเปรตวิสัย มันไม่เกี่ยวกับลักษณะของการตายตายก็คือตายจะตายแบบไหนมันก็คือตาย อัตภาพที่ไปมีแค่5ภพภูมินรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมนุษย์เทวดามีแค่นี้ไม่มีนอกเหนือจากนี้ในการไปเกิด ดังนั้นอัตภาพเดียวที่จะได้รับบุญหรือทานอุทิศได้คือเปรตวิสัย มันอยู่ที่ว่าจิตสุดท้ายก่อนตายของเขามันไปไหนล่ะถ้าไปเปรตวิสัยทำอะไรก็ได้หมดแหละ แต่ถ้าไม่ได้เป็นเปรตวิสัยทำให้ตายก็ไม่ได้เพราะเขาไปเกิดในอัตภาพที่มันเป็นอาหารของเขาเอง ไปเกิดเป็นมนุษย์มันต้องมีใครทำบุญให้ไหมล่ะไม่ต้องไงเราต้องหากินเองต้องทำมาหากินไง ไปเกิดเป็นเทวดาก็มีบุญกุศลเดิมสะสมไว้อยู่แล้ว อันนั้นสามารถนึกอะไรก็ได้เลยสำเร็จเลยก็มีอาหารของเขาเหมือนกัน นำกระดูกท่านมาไว้พิจารณาก่อนนอนครับดีสาธุนะพิจารณาความตายไปนะแต่อย่าพยายามอย่าให้มันเกิดนิวรณ์ห้าขึ้นมานะ พยายามพิจารณาให้มันเป็นกุศลให้มันเกิดกุศลไว้ วันนี้อาจารย์ออกเร็วนะ อันนี้ออกเร็วจริงเพราะว่าพรุ่งนี้ทำบุญแต่เช้าเช้ามืด เพราะว่าเลี้ยงพระเช้า เลี้ยงพระเช้าน่าจะพระเริ่มฉัน น่าจะประมาณ 7 โมงเช้า 7 โมงหรือ 6 โมงครึ่งเนี่ยอาจารย์จะไม่แน่ใจแต่ต้องช่วยเขาจัดแจงจัดการ จัดแจงจัดการทุกอย่างเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยถึงจะ ไอ้นี่ เสร็จน่าจะประมาณสัก 9 โมงฉันเช้าอ่ะนะ วันนี้ก็เลยจะออกเร็วเพราะเดี๋ยวจะไปเตรียมตัวอะไรหลายอย่างไปช่วยเขาจัดที่จัดทางเพราะตอนเช้าไม่จะเตรียมไม่ทัน ก็ต้องเตรียมมาแต่คืนนี้เย็นนี้ นะจัดที่จัดทางพระนะต้อนรับพระเอากระโถนไปวาง ปูอาสนะลาดอาสนะ ที่จะทำบุญครบรอบวันตายบรรพบุรุษพรุ่งนี้ทำบุญทักษิณาทานประจำปี ปีหนึ่งจะทำบุญครบรอบวันคนตายเนี่ย1 ครั้งวันพรุ่งนี้นิมนต์พระ10 รูป 10 รูปฉันเช้าปกติจะฉันเพล ปีนี้ฉันเช้าอาจารย์เป็นคนเสนอเองให้เขาเปลี่ยนเป็นฉันเช้าเขาเคยฉันเพลกันมาตลอดเขาไม่เคยชินนะ บางทีมันก็จะมีบางคนแอนตี้เล็กๆอย่างเงี้ยนะแต่จะไม่สนใจ <coughs> ก็ลองเปลี่ยนดูบ้างเลี้ยงแต่เพลไม่คิดจะเปลี่ยนเวลาอย่างอื่นบ้างเลยเหรอ ก็ลองเปลี่ยนดูบ้างสองคือเวลาฉันเช้าเนี่ยมันประหยัดมากข้าวต้มอ่ะมันไม่ได้เสียเยอะเหมือนเลี้ยงเพล เลี้ยงเพลอ่ะสารพัดกับข้าวกับปลาอาหารนู่นนี่นั่นวุ่นวายไปหมด เลี้ยงเช้าอ่ะนะเชื่อไหมข้าวต้มหม้อเดียวก็เลี้ยงได้ข้าวต้มทรงเครื่องอ่ะ เงาะกระป๋องอ่ะกรีดเข้าไปจบ พระเขาไม่ได้ต้องการฉันทวงฉันเช้าเขาต้องการซอง นะเตรียมซองไว้เถอะ ไม่มีข้าวให้ฉันใส่ซองไว้ก็มา ก็เลยลองให้เปลี่ยนดูว่าเป็นฉันเช้าดูบ้างและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยแต่ละคนเนี่ยวันอาทิตย์มันเป็นวันพักผ่อนของเขาบางคนหยุด